จ้าไป สวัสดีจ้าพี่น้อง บองปลาแดกเลยจ้า ปลาร้าเหนียว ใส่พริกป่น พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงด้วยจ้าใส่บักขามเปียก ใส่บักขามเปียกประมาณ10 บาทด้วยจ้า แล้วก็ตำปลาร้าให้มันเหนียวเหนียวด้วยจ้า แล้วก็ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาแดกใส่ผงชูรส ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปลาร้าเหนียวปลาแดกบองเหนียวจ้า ปลาแดกดิบด้วยจ้านี่ บองแล้วเรียบร้อยก็เอาใส่ตู้เย็นไว้จ้า ผู้เพิ่นบ่กินดิบเพิ่นก็สิเอาไป เพิ่นก็สิเอาไปผัดไปทอดด้วยจ้า ใส่ตู้เย็นไว้ได้กินโดนเด้อจ้า เนื้อปลาล้วนๆจ้า เต็มแล้ว แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า แค่นี้แหละจ้า ฝากติดตามนั้นด้วยจ้าบองปลาแดกแซ่บๆจ้า